สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปชมวัดบรมสถล อยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นวัดเก่าแก่นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของตำนานป่าช้าที่มีผีดุติดอันดับในเมืองกรุงเลยนะคะ ก็คือวัดดอนยานนาวา หรือตอนนี้เรียกชื่อว่าวัดบรมสถลนี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติคร่าวๆของวัดดอนกันก่อนนะคะ วัดนี้นะคะเนื่องมาจากว่าที่โพสต์ก่อนหน้านี้เนาะเราโพสต์ถึงวัดสุทธิวรารามนะคะ ซึ่งอยู่บนถนนเจริญกรุง แล้วก็เป็นถนนสายสำคัญเนาะที่เราบอกว่าเป็นถนนสายแรกของกรุงเทพมหานคร เราก็เลยพามาวัดนี้เพราะว่ามีความไม่ไกลกันค่ะ แล้วก็มีเป็นวัดที่น่าสนใจนะคะ วัดนี้นะคะ สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยได้ยกที่ดินละแวกนี้ให้ชุมชนชาวทวายนะคะ ซึ่งผู้นำชาวทวายขณะนั้นเนี่ยก็คือมังจันจ่าพญาทวาย ก็ได้สร้างวัดนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็มีพระที่มาจากทวายนะคะ มาจำพรรษา ขณะนั้นนะคะ เรียกว่าวัดดอนถวาย แล้วก็ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็น วัดบรมสถลเนี่ยตอนรัชกาลที่สี่ค่ะ เป็นผู้พระราชทานนามใหม่ให้ค่ะ ด้วยความที่มีความหลากหลายของเชื้อชาตินะคะ ที่อยู่ในย่านนี้เนาะที่เราคุยไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เป็นวัดสุทธินะคะ ชุมชนในย่านนี้นะคะ ก็จะมีติดติดกันไม่ว่าจะเป็นชุมชนชาวจีน ก็จะมีบริเวณป่าช้าวัดดอนนะคะ ก็จะไปติดกับป่าช้าของชาวจีน ซึ่งขณะนั้นนะคะก็มักจะใช้การฝังศพไร้ญาติเนาะเพราะว่าชาวจีนเนี่ยส่วนใหญ่ในช่วงนั้นเนี่ยก็อพยพมาเสื่อผืนหมอนใบก็ไม่มีญาติพอตายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการนำไปเผานะคะ ก็เลยทำให้ป่าช้าที่นั่นเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็วังเวง แล้วก็แน่นอนค่ะอย่างที่บอกในตอนต้นเนาะก็มีความเลื่องลือในเรื่องความเฮี้ยนของวิญญาณนะคะ บางคนก็เล่าว่ามีคนมาโบกรถรับจ้าง บางคนก็พูดถึงเรื่องของการจ่ายเงินแล้วปรากฏว่าได้เป็นเงินกระดาษที่เผาไปให้ผี บางคนก็พูดถึงคนใส่ชุดจีนไม่มีศีรษะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเนาะ แต่ล่าสุดที่เราเข้าไปนะคะ ก็ไม่มีความน่ากลัวหลงเหลืออยู่เลยค่ะ เพราะว่าวัดเนี่ยพัฒนาไปมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็จุดเด่นเนี่ยก็คือการสอนปฏิบัติธรรมนะคะ ไม่ค่อยมีเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไร แล้วก็มีความเรียบง่ายด้วยค่ะ วันที่เราไปนะคะก็ได้มีโอกาส ถวายสังฆทานกับเจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็ท่านก็เล่าว่าจะมีการปรับปรุงห้องน้ำสำหรับโยมที่มาปฏิบัติธรรมก็เลยได้ทำบุญไปด้วยค่ะ ก็ยังไงอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ แล้วก็วัดนี้เนี่ยก็เป็นวัดที่เผาศพจากคนที่ติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ ถ้าสะดวกยังไงแวะไปเจริญกรุงแวะไปทางวัดสุทธิแล้วก็วัดนี้ด้วยเลยนะคะ